วิธีการแก้อาถรรพ์โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์คาถา พื้นที่ตรงไหนก็ตามที่มันมีอาถรรพ์แรงๆเนี่ย มีวิธีการแก้ที่เรียกว่ากล การใช้กลแก้อาถรรพ์นั้นจะได้ผลดีกว่าการใช้เวทมนต์คาถา วิธีการคือให้ใช้เอกสารที่มีตราครุฑหรือว่าตราแผ่นดินก็ได้ จะพิมพ์หรือว่าเขียนเอาก็ได้ โดยเนื้อหาในเอกสารให้ระบุว่า โดยพระราชโองการจากพระเจ้าแผ่นดิน มีคำสั่งให้เวนคืนที่ดินหรือพื้นที่ตรงนี้ที่มันมีอาถรรพ์นี่แหละนะ เพราะฉะนั้นภูตผีปีศาจอสุรกายตนใด อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ จงอพยพออกไปเสียภายในเจ็ดวัน หากไม่ปฏิบัติตามจักถือว่าขัดพระราชโองการ มีโทษประหารเก้าชั่วโคตร แล้วก็เอาไปแปะตรงที่มันมันมีอาถรรพ์นั่นแหละนะ เป็นป่าหรือเป็นอาคารเป็นที่ดินเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีอาถรรพ์อยู่ตรงนั้นก็ไปแปะไว้ตรงนั้นแหละไปปักหลักแปะไว้ ขึ้นป้ายไว้นะรับรองเลยภายในคืนนั้นนะคุณจะฝันเห็นผีหอบลูกจูงหลานอพยพออกจากที่ตรงนั้นนะ ออกกันเป็นขโยงขโยงนั่นแหละนะลองไปทำดูนะครับ